สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ มีคำถามนะครับเขาสอบถามว่า เออสอบถามหัวข้อหุ้นที่ขึ้น ห้าสิบสอง ดับเบิลยู เอช นี่ก็คือ Week High นะครับ ห้าสิบสอง Week High นะ ว่าเริ่มต้นนับยังไงนะต้องตั้งกราฟเป็น Week ก่อนแล้วนับจากแท่งปัจจุบันล่าสุดย้อนกลับไป ห้าสิบสอง แท่งใช่ไหม เออเป็นคำถามที่ผมว่า ผมก็น่าคิดตั้งนานนะจริงๆมันก็มีคนถามนี้อยู่หลายคนแสดงว่า ผมน่าจะเขียนในหนังสือไม่เคลียร์นะครับ น่าจะมาจากหนังสือเล่มเล่มดำเนาะเล่มดำเล่มนี้เนาะเล่มนี้นะ เออจะตอบอย่างนี้แล้วกันครับไม่ต้องนับครับ หรือถ้าคุณอยากนับก็ได้นะ แต่ผมไม่นับครับผมใช้หลักการง่ายๆครับ ผมใช้ โปรแกรม ดูหุ้นบอกครับผมบอกเคล็ดคุณแล้วกันนะง่ายๆนะ ผมใช้ปกติผมจะใช้นะ S Pen S Pen นะครับ S Pen for browser แล้วก็ S Pen Mobile นะครับผมใช้นี่แหละเป็นหลักเลย มันจะมีอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยดูนิดนึงนะ มันจะมี Analytics นะถ้าไม่ผิดนะไม่ใช่เว้ย อ่า Price Volume นะครับมันจะมีตรงนี้ฮะนี่ฮะ Price Reach ห้าสิบสอง week high ครับหรือ week low นะครับคุณก็คลิกไปนะครับปึ้งนะฮะ มันก็จะมาครับนี่ฮะ Price reach ห้าสิบสอง week high เนี่ยมันจะมีเนี่ยมันจะมี high ใช่ไหมก็ติ๊ก high ไปครับแล้วก็ คุณก็เลือก อะไรครับผมจะเลือกเซตใหม่นะผมเทรดเทรดก็ set set กับใหม่นะก็ run screen ไปครับมันจะมีมาครับเนี่ยฮะจะมีขึ้นขึ้นมาครับ แค่นี้ครับไม่ต้องวัดเลยครับไม่ต้องวัดเลย ไม่ต้องเสียเวลาครับแต่เราก็ต้องสแกนเออเราต้องดูกราฟว่าเป็นยังไงอย่างเช่น บี เจ ซี ใช่ไหม เออเดี๋ยวนะ บี เจ ซี บี เจ ซี นี่ set set แค่ยังไม่ทำ new high นะครับแต่ว่า หุ้นห้าสิบสอง week high ก็มานะดู บี เจ ซี ลักษณะของสองห้าสอง week high คือว่าเห็นไหมครับว่ามัน มันแค่ทำจุดสูงสุดใหม่ที่มันนั่นแหละครับ ข้ามวันที่แล้วครับ ข้ามยอดสูงสุดวันที่แล้วก็ติดห้าสิบสอง week high แล้ว แบบนี้ ถือว่าน่าสนใจไหม ต้องดูต่อไปว่ามันทำฐานราคาหรือเปล่าครับนะนะ ถ้ามันเคยแบบเนี้ยถ้ามันเคยทำไปเดี๋ยวนะแป๊บนึง ถ้ามันเคยทำระดับเนี้ยเออมันมันชนมันทำแนวต้านขึ้นมาชนระดับ สามสิบเก้าจุดห้า ไม่ผ่านเว้ยอ้าวหนึ่งละชนครั้งที่สองไม่ผ่านนี่ดีมากครับชนครั้งแรกไม่ผ่านเนี่ยอันนี้คือเซตตั้งต้นนะ มันทำไฮทำจุดสุดที่เก้า เก้า สามเก้าจุดห้าใช่ไหมต่อไปมันชนไว้ชนหนึ่งเดี๋ยวนะ ขยายนิดนึงจะได้เห็นอะไรง่ายๆนะไอ้โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ย เอ่อ เนี่ย ถ้ามันตั้งต้นที่ทำจุดสุดใหม่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ใช่ไหม แล้วจากนั้นอ่ะ มัน ชนครั้งที่สองอ่าไม่ไม่ผ่านเว้ยชน test ครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองไม่ผ่านครั้งสามไม่ผ่านครั้งสี่ไม่ผ่านวันนี้ผมว่าน่าสนใจละถ้ามันทะลุได้เนี่ย เนี่ยแท่งเนี้ย มันจะติดห้าสอง week high ทันทีฮะ โดยห้าสอง week high เนี่ยมันทำไงครับมันก็ระบบเนี่ยนะไอ้โปรแกรมเนี่ยก็จะวัดเองครับมันจะวัดให้เราเองครับเราไม่ต้องไปวัดทีหลังครับมันยังไงนะ ถ้า ถ้ามัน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 วัดแล้วพอเดี๋ยวนะยังไงวะนะ ถ้ามันวัดแล้วพบว่าเอ้ยมันทำห้าสอง week high จริงนะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมดึงนิดนึง ถ้ามันทำห้าสอง week high จริงครับถ้ามันทำจุดสูงสุดใหม่ในในในรอบแบบ ในรอบแบบปีหนึ่งจริงครับมันจะเตือนเราเองครับห้าสอง week high ปั๊บเนี่ยปั๊บเนี่ยถึงแท่งเนี่ยคุณเห็น alert ปั๊บเนี่ย คุณก็ไปดูกราฟครับนะดูกราฟ ถ้าคุณดูกราฟวันนั้นนะดูกราฟแท่งนี้นะ ขยายอีกรอบหนึ่ง เนี่ย แล้วมันทะลุพอดีครับ เอ้ยคุณก็ดูย้อนกลับไปซิมันเป็นยังไงอะอันดับแรกนะมันขึ้น alert ก่อน ขึ้น alert ก่อนห้าสอง week high ใช่ไหม อย่างเช่นอย่างเช่นถ้าถ้าถ้าผม ถ้าผมทำถ้าผมมีมือถือมันจะตั้ง alert week high ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นนี้ปั๊บปั๊บ เห็นชื่อปั๊บเนี่ยคุณก็เปิดกราฟดูเลยครับเป็นยังไงนะ สมมติเมื่อกี้ถ้ามันขึ้น บี เจ ซี ใช่ไหมแท่งในปั๊มเนี่ย เห็นแล้วดูย้อนหลังไปเฮ้ยจริงเว้ยมันมัน มันทำมากสอง week high ไปไหนแบบมันทะลุ มันทะลุระดับกรอบที่มันชนเดิมเว้ยชนหนึ่งชนสองชนสามชนสี่ไม่ผ่านแบบนี้เฮ้ยน่าสนใจละ จัดว่าดีครับมันมีการทะลุแนวต้านที่มีนัยสำคัญ คุณต้องเข้าซื้อครับนะเข้าซื้อหรือไม่ก็รอวันต่อไปก็ได้เพื่อเข้าซื้อครับ แล้วก็ตั้งระดับ stop loss ไปนะฮะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปตัดไป จะหนีตรงไหนคิดก่อนเลยหนีตรงไหนเข้าตรงไหนหนีตรงไหน จากนั้นก็ ถ้ามันวิ่งต่อคุณก็ทนรวยไปครับนี่เป็นหลักการเนาะห้าสอง week high ง่ายๆที่ผมทำนะคือผมไม่ ผมไม่เสียเวลาในการที่จะ เปิดไล่คัดทีละตัวครับ นะหนึ่งนะ ผมไม่เสียเวลาคัดทีละตัวแล้วก็นับย้อนหลังไปห้าสิบสองแท่งไม่ทำครับไม่เปิดเป็นกราฟ week ไม่นับย้อนหลังห้าสิบสองแท่งผมใช้ alert ครับผมใช้เตือนครับเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนเอานะ สัญญาณเตือนเนี่ยผมก็เข้าเนี่ยหรือไม่คุณก็ง่ายคุณก็สแกนได้ครับไม่ต้องเตือนก็ได้คุณสแกนเลยนะเข้าตรงนี้นะเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่นะ คุณไปที่ตรงนี้นะฮะ price volume นะครับ แล้วก็ไปที่นี่นะครับ price reach ห้าสิบสอง week high หรือ low นะฮะ ปุ้งไปครับเนี่ยมันจะมี reach ห้าสิบสอง week high ปั๊บ run screen ครับมันจะขึ้นมาเลยครับเนี่ยเนี่ยจากนั้นผมก็เปิดดูครับ บี เจ อ่านี่ บี เจ ซี นี่หว่าเขาทะลุได้แน่เนี่ยเห็นครับว่า บี เจ ซี เนี่ย มันจะมีการทะลุห้าสิบสอง week high ครั้งแรก กับครั้งต่อไปครับ ครั้งไหนสำคัญครับ ก็ครั้งแรกครับ ครั้งแรกๆเลยนะ อย่างเช่นถ้ามันติดอะไรครั้งแรกปั๊บเนี่ย เป็นตัวที่เอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าตัวเนี้ย ถ้าคุณเฝ้าทุกวันนะ คุณสแกนทุกวันนะเนี่ย คุณเห็นตัวตัวที่มันพิเศษครับ ตัวใหม่ๆเนี่ยก็นะปั๊บก็ดูครับเป็นยังไงดูกราฟ เออเออใช่ มันทะลุได้ละ โอเค ตัวเนี้ยน่าสนใจละ จะเข้าซื้อตรงไหนเนี่ย ดูเองครับ แล้วก็จะหนีตรงไหน ก็ตั้งเองครับ คำนวณ risk reward ได้ดีครับ คือโดยปกตินะ ในการเล่นเล่นเล่นหุ้นสไตล์ที่ผมใช้คือผมจะใช้เอ่อ reward สามเท่าของ risk ครับ โดยปกติแล้วผมจะไม่ให้ risk เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะอยู่ประมาณนี้ห้า ห้าถึงแปดประมาณนี้ครับ จำกัดเอาไว้ครับนะฮะ จากนั้นก็คำนวณต่อดิจะซื้อเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ดี แบ่งเงินซื้อเท่าไหร่ดี ถึงจะ ถ้าต้องตัดขาดทุนเนี่ย ถึงจะไม่เจ็บปวดและพอร์ตไม่พัง เอาคืนง่าย นี่เป็นหลักการที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าทะลุได้มันก็ไปครับ ไปหนึ่งนะคุณอยากจะซื้อแท่งนี้ก็ได้ หรือว่าแท่งนี้ก็ได้ หรือก็แท่งนี้ก็ได้ครับ แต่อันนี้ก็ไกลไปหน่อย หรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ดูว่าเออ risk reward ที่คุณจะใช้เท่าไหร่ดูสิ ระดับยังไงนะฮะ นี่เป็นหลักการง่ายๆครับ คือสแกนครับ แล้วก็ขึ้นมาครับ ไม่ต้องนับย้อนหลังนะ หรือไม่เนี่ย ถ้าคุณอยากจะดัก ดักหรือซื้อก่อนอะไรเงี้ยนะ เออ โดยที่ยังไม่ยังไม่เขียนครับสอง week high เลย คุณคุณรู้ดูทรงมันนะ คุณต้องดูทรง เอ๊ะ แล้วก็จะหาหุ้นที่มันทรงมันขึ้นห้าสอง week high ยังไงดี แนะนำนะครับ เนี่ยครับ เพจหุ้นการบ้านนะครับ คุณน่าจะตามอยู่แล้วล่ะผมว่านะ ทุกวันครับ หรือไม่ก็อาจจะเว้นวันนะ บางทีเขาก็ไม่แน่ใจ อาจจะว่าทั้งวันทุกวันก็ได้นะ <laughs> วันทำการนะ เขาก็จะมี list อย่างนี้ฮะ พวกนี้ครับเนี่ย หุ้นที่ติด ranking สูงๆเนี่ย relative strength index เนี่ยครับ relative strength ranking นะครับ นี่แหละครับ พวกนี้แหละครับ เหล่านี้คือหุ้นที่มันติด ห้าสิบสอง week high ทั้งสิ้นครับ ง่ายเลยครับนะ ง่ายเลยนะ เนี่ย จะมีเนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ จอมันยังไงเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ มันติดนี่ครับ relative strength ranking ครับนะ ตรงนี้ครับ ทุกตัวครับ คือหุ้นที่ติด ห้าสิบสอง week high มาก่อนครับ ห้าสิบสอง week high มาก่อน แล้วก็อาจจะมีตัวที่ทำจุดสูงสุดใหม่ ทำ ห้าสิบสอง week high ใหม่ แล้วก็ตัวที่กำลังพักตัวครับ คุณก็ไปเปิดกราฟดูครับ แล้วก็ใช้ความรู้ที่ได้จากหนังสือเล่มเลยครับ เล่มเนี่ย เล่มดำ เล่มเขียวเนี่ยครับ ไประบุจุดซื้อเองครับ แล้วก็แนะนำให้อ่านพวกนี้เพิ่มครับ เกี่ยวกับ risk reward ครับ การบริหารความเสี่ยง แล้วก็ position sizing นะครับ จะทำให้คุณ เออ แนะนำนิดหนึ่งครับ อยากแนะนำเล่มนี้ครับนะ เป็น eBook นะครับ ชื่อว่า การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับที่ ที่มือใหม่อะไรสักอย่างผมก็จะทำตั้งชื่อยาวเกินไปนะเล่มนี้นะครับ มีขายที่ mebmarket นะครับมันเป็น อ่ามันมันเป็นอ่าเกี่ยวกับว่า มันเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับเทคนิคครับที่ผมว่ามือใหม่น่าจะทำความเข้าใจเพราะว่า เทคนิคนั้นมันไม่แม่นนะฮะ มันแม่นเพียงแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็มีการเตรียมพร้อม ในยามที่มันไม่ work ด้วยฮะ สำคัญมากครับ mindset นี่สำคัญมากเลยนะฮะ และอยากเน้นย้ำนะครับคือมือใหม่ทุกคนนะผมอยากบอกด้วยจากประสบการณ์ของรุ่นพี่นะครับที่มีประสบการณ์เกือบสิบปีนะครับ ที่เคย ผ่านช่วงเวลาที่พอร์ตพังเละเทะมานะฮะ บอกเลยนะครับในช่วง สี่ห้า ปีแรกนี้ผมพังเละเทะเลย <laughs> ก็เขียนเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนะครับ เริ่มต้นนะครับปีสองปีแรกอย่าเพิ่งเอาเงินทั้งก้อนมาลงนะฮะ ถ้าคุณสมมติคุณมีเงินมาหนึ่งล้านบาทเนี่ย แบ่ง ห้าหมื่นพอครับ หรือไม่เข้าหมื่นเดียวพอครับ เอามาลงทุนในตัวเองก่อนครับ หาความรู้เรียนรู้ทำความรู้จักกับตลาดก่อนว่าเป็นยังไงครับตลาดหุ้นเป็นยังไงสิ เทคนิคที่ฉันอ่านมาเนี่ยมันใช้ work หรือเปล่า แล้วมันเป็นยังไงเออมัน มัน work จริงหรือไม่ หรือว่ามันมีอะไรที่ฉันต้องระมัดระวังมันบ้างอ่าแล้วถ้าฉันซื้อจะได้กำไรฉันควรจะทำยังไงพวกเนี้ย ต้องใช้เวลาครับไม่ใช่ว่าโอ้ คุณอาจจะคิดว่าอ่านหนังสือเทคนิคแล้ว ได้ความรู้มาเสียบปลั๊กทำงานได้เลยทำทำเงินปั้นพอเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยคุณเข้าใจผิด เพราะว่าอะไรครับนักเทรดส่วนใหญ่ครับที่เข้ามานะนี่ฮะ ต่างคิดว่าตลาดหุ้นมันง่ายครับมันทำเงินง่าย แต่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเลิกล้มถอดใจไปหมดตัวเสียขวัญไปภายใน หนึ่งเดือนแรกครับ รวมทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะ ถอนตัว ถอดใจออกไปจากตลาดเนี่ย ภายในสองปีครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปเกลี้ยงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เขาคิดว่าหนึ่งนะการเล่นหุ้นง่าย พอเจอว่ามันยากจึง เลิกล้มไปถอดใจไป บางคนสู้ต่อเนี่ย แล้วหมดตัวครับหมดตัวเสียขวัญพยายามแล้วสู้ไม่ได้เพราะอะไรครับ ขาดทุนหนักช่วงแรกเพราะเอาเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาลงในช่วงแรกครับแล้วก็พังครับนะดังนั้นเนี่ย ย้ำนะครับว่าช่วงแรกสองปีแรกผมผมแนะนำนะอย่าเพิ่งจัดหนักอย่าเพิ่งเอาเงินก้อนใหญ่มาลงถึงแม้ว่าคุณจะอ่านหนังสือแล้วคุณโคตรได้แรงบันดาลใจเลยโอ้ฉันรวยแน่นอนเนี่ยมันโคตรง่ายเลยเนี่ยอย่าครับนั่นเป็น ความ การมองโลกแง่ดีของมือใหม่ไร้เดียงสาครับบอกเลยนะผมพูดตรงๆพูดแรงๆนะมันเป็นดังนั้นจริงครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้คุณนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ย คนที่คุณกำลังลงเล่นสนามเดียวกันกับคุณคืออะไรครับมืออาชีพครับ สถาบันเจ้ามือครับ เซียนครับ คุณคิดว่าคุณลงสนามสู้กับเขาสนามเดียวกันเนี่ย คุณจะมีโอกาสชนะไหม ก็แค่คุณเนี่ยห้าสองวิขายยังไม่รู้เลยคืออะไรพูดตรงนะพูดแรงๆเลยนะผมคุณจะกดผมก็ได้นะ ดังนั้นนะฮะ เจียมตัวสักนิดหนึ่งปีมือใหม่ครับ ถ้ามีเงินมาหนึ่งล้านแบ่งมาสักสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะหมื่นหนึ่งหมื่นเดียวพอครับนะกันไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งใจร้อนหุนหันพลันแล่นครับนะอย่าเอาล้านมาลงนะผม การันตีคุณมีมีโอกาสหายไปครึ่งหนึ่งสูงมากเลยนะ อาจจะหายมากนั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณยังรู้น้อยแต่คุณยัง อาจหาญคุณยังเหิมเกริมเอาเงินก้อนใหญ่มาลงทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอันตรายมากครับนะ เจียมเนื้อเจียมตัวนะสองปีแรกนะ เจียดมาเล็กน้อยครับมาเรียนรู้ ลงทุนตัวเองครับ ลงทุนในตัวเองก่อน เรียนรู้ว่าสิ่งที่หนังสือบอกมันใช่ไหม มันตรงจริตเราหรือเปล่าแล้วเราจะมีวิธีการทำยังไงให้มันอยู่มือเออ ให้มันคล่องมือมันมันคุณได้วุฒิมาครับนะ คุณก็ไม่ได้จะ ไม่ใช่ว่าจะกำอาวุธมาแล้ววิ่งลงสนามเลยจะยิงเล่นสงครามไม่ได้ครับนะฮะคุณต้องอะไรครับฝึกยิงก่อนซ้อมยิงก่อนให้เวลานะครับนะฮะ นั่นแล้วแบ่งเงินมาก่อนเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะ อย่าเอาเยอะครับนะฮะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็พอถ้าเงินเนี่ยเท่านี้ก่อน เอาตัวให้รอดก่อนครับหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะ เออ ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาเงินล้านมาลงเนี่ยผมว่า ไม่ถูกต้องนะ ผมอาจจะพูดแรงนะแต่ผมพูดด้วยความหวังดีของรุ่นพี่นะครับที่เคยเจอและเจ็บมาก่อนนะฮะ ก็เป็นไอเดียนะครับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะ ถ้าคุณให้เวลากับการเทรดจริงคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะ ผมว่าคุณมีโอกาสสำเร็จครับแต่ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาอดทนโดยเฉพาะอะไรครับ อดทนต่อพัฒนาการตัวเองครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ